ไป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 ขัวหอย ไปขัวหอย <coughs> ไปแล้วไปแล้ว โอ้แดดแดดแดด สุภาพบอกว่าไปขัวหอย จ้ะ นี่เถียง เถียงห้างเถียงห้างมันไม่เถียงห้างหรอก ห่างเฟื่อง เราจะตามไปดู ตามไปดูยายนางขัวหอย โอ้โห ข้าวงาม เป็นได้เป็นได้ โอ้ย บุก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 ปลาบุกปลา บุกปลาเขา <laughs> โอ้ตาย <laughs> ตกขนาดอีหลีตัวนี้ <laughs>
ปลาเข้าเลยเด้
ไหนล่ะ
มันเบิดแล้วบ่
อืม
เข้ายังไม่ได้ มันทันได้
ยังไม่ได้เกี่ยว ขัวหอยขัวหอย <coughs> มาเบิ่งมาเบิ่งวิธีขัวหอย
บ่เด้อมันสิมีอยู่บ่เด้อ
อึ๊บ ไป น้ำแห้งหมด น้ำแห้งหมดเลยปีนี้ไม่มีน้ำ ปีที่แล้วยังมี นี่ไงเจอแล้ว นี่ ขัวหอยขัวหอย โอ้หอย นั่นไงเจอแล้วนี่ไง
อันนี้หอยน้อย หอย
เจอรังหอยแล้ว น่ะเจอแล้ว
น้ำมันไหลลงมาเลย
มีทั้งหอยน้อยหอยใหญ่ หอยจุ๊บ
ลูกอยู่นี่
นี่
ลูก หักขึ้นมาเป็นพวง
เขาเอิ้นว่าหัวหอย ภาษาผู้ไทยโคหอย
บักหอยเชอรี่ คันเฮาบ่ขัวจักหน่อยมันก็ นูก็ไปหมดเลย นูหอย เมื่อนี้จังแวะเพราะอันนี้เราแวะเอาหอยเมื่อวานนี้
อยู่ในดงข้าวเด้อจ้ะ ดงข้าว อยู่ในป่าเขา
โอ้ยอยู่กับลูกเจี๊ยบอยากกลัวหอย ปูด้วย มีช่วย น้ำมันไหลก็ล่องก็ล่องอยู่
โอ้จังว่าอยู่เสียงมันมาแต่ไสเด็กน้อยมันอยู่ในต้นมะขาม
เอ้า หัว
ได้แล้ว นี่ สายแล้วก็จะได้ เวลา1 2 3มันไป ถ้ามันบ่ไปก็แปลว่าเราบ่ได้กด
3 4
อืม อืม นี่คือหัวหอย นี่ หอยหอยหอย นี่ โอ้ย โอ้ยตาย ห่าน ยังก็ตรงเมื่อกี้นี่
แม่สิกินแกงหอยแม่ก็ต้องแซ่บแกงโลด
อือฮึ นี่ <coughs> โอ้ มันเป็นแหล่งมันตัวนี้
ถ่ายเอาแต่เสียมได้
อืม
บ่ถ่ายเอาคนได้
อืมอืมอืม อาจจะเสียมนั่นแหละ
ถ่ายเอาแต่เสียมกับหอย
ค่อยๆไถไปทีละน้อยทีละน้อย ถ้าไถไปเยอะ มันสิบ่เจอหอย อืม เฮ้ย
แม่ให้หน่อย
อืม
หน้าเฮาน่ะบ่ของป้าแดงก็คือกรอบแห้ง
อืม แม่นแห้งหมด ห้องปอห้อง หน้าเจ้าค่ะ หลายอยู่ มันอุดมสมบูรณ์อยู่ยังมันเนาะ ยังไม่ได้ <coughs> มีทีท่ามันจะแห้งอะนะยาย มันพอสุกอยู่
เดี๋ยวนี้น้ำมันยังหลายบ่ เออเรามันมีแต่ปิงแล้วบ่
มันพอได้อยู่อาทิตย์หนึ่ง
พอปิงได้แล้วตอนนี้นะ
หัวหอยหัวหอย นี่ นี่
สามหอย
ตึกเมื่อกี้นี่ หอยจุ๊บ หอยขม ตีนคงบ่เป็นตัวนั้นกับซิมี ที่เป็นโพนนะ ไอของไอพิษเนี่ย
ชอบโหลดดัง ชอบโหลด
ฮ้อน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  ไก่แน่แต่มันบด จักเห็นแต่อะไรก็ไม่รู้
แน่แต่มันบด
ฟ้าสีครามงามตา ติดแต่ท้องฟ้าสีครามงาม อ้าว หัวหอยหัวหอย นั่น
มันอันนั้น อุ้ยกัดมันเดี๋ยวได้4หน่วยแล้วเด้อ
ได้สี่หน่วยแล้วเด้อ
5หน่วยแล้วเด้อ
คุณนายหนึ่งนะคะ
ได้5หน่วยแล้วนะคะ
หัวหอย
ว้าย มันก็นั่งอยู่หันละ มังคุดยังรับอยู่6หน่วยแล้วนะคะ โอ้หน่วยนี้เป็นอะไรนะ
โอ้ย ไปบีบหัวมัน <laughs>
เปียดชนิตาได้6หน่วยแล้วเด้อ
ไปบีบหัวมันเลยเนาะ <laughs> ขนาดมันบ่ปากบ่ตีเนี่ย
ได้6หน่วย ได้7หน่วย โอ๊ยหน่วยนี้เว้า
พากันมุด <laughs> มุด <laughs> มุดแล้วโผ
7หน่วยแต่ตัวนี้8 8หน่วยอะ
วางแล้วนะ
8หน่วย
ขึ้นมานะ
เออ9หน่วย เอ้าข้าวเดียวมันคือได้หลายเท่าวะ
เออหม่องมันเห็นเนาะ แหล่งมัน
พูดได้ไงว่าเป็นแหล่งมัน
เอาก็นี่ไงร่องน้ำ
ว่า
แต่แล้ว
โอ้ ดูมา
7 หน่วย 8 หน่วย
เขาจะไปเคาะค้นหามาตั้
9 หน่วย
งแต่ตอนโน้น
นี่แหละเขาเรียกว่าผู้ช่ำชอง <chuckles> ในการหากินเห็นบ่
ตั้งแต่ตอนนั้นน้ำไหลอะ
10 หน่วยป้าได้หลายอยู่นะ
ตอนนั้น ตอนมาหาไปเอ้ยแล้วมาขอบอะไรนี่หนู
บ่
อืม
11 หน่วย
อืม
ได้11แล้วเด้อ
อืม เสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
นี่ใส่หน่วย
ได้แล้ว
ใส่หน่วยเน่าตัวนี้ แม่นอีหลี หน่วยใหญ่หั่นนะ
อืม
มีดก็คมอันนี้ก็คม
ถ้าเฮาบ่อนกลัว หมูไม่ถึงขั้นมากินผัดขึ้นมากินบัด
บ่ อันนี้ค่ะ
เออ หมูผัด
เอาบ่แม่นมันอยู่อีกปีหน้าผู้บ่
ลองเขาเกี่ยวข้าวแล้วลองมึงดู
หน่วยน้อยก็ถึกใจไอ้นางล่ะนี่
เออ
หอยอ่อน หอยอ่อน
เอาแต่เอาน้อยเดียวนึงได้เอาให้ยาแดง เขาเอาตัวน้อยง่าย11 12หน่วยละ เป็นไร เป็นไรอยู่
ต้องมีเคาะน้ำเคาะด้ามเสียมน้ำต๊อกต๊อกต๊อก
ขอให้หยัง
เคาะเปิดเบิ่งหน้ามันไง
เปิดมาเลยนะ
เปิดเบิ่งหน้ามันว่าน้ำยังเต็มไหม
เต็มอุลุยอยู่ โอ้ย นี่เป็นบอก13เขาบ่อันขายในตลาดเขาบ่ได้เคาะนะ สี่ยังเต็มอุลุยอยู่
บ่เคาะแล้วซั่นล่ะเคาะความมึงเฮาเคาะไปให้พอแห้งแล้ว <laughs> แม่นบ่เฮ้ย ได้มักยานอ๋อมักยาน
เห็นแล้วบ่มางาน เห็นได้ตัวจังบ่เห็นงาน
<laughs> มักยานพี่น้องเอ้ยมักยานนี่น่ะมักโตนเย็นตันยานนี่
ผู้ เบิ่งดูน้อยผู้
ป้าเฮาคือบ่ทันซั้น
น้อยเฮ็ดได้ตัวจังบ่เห็นมักงาน
มันแก่หมดแล้ว โอ๊ยบัดนี้ค่ะเฮาบ่ทันเนาะเพราะว่าเราบ่ได้มา
ได้เนาะ กินเมี่ยง
เดี๋ยวนะ เพราะมันจะบ่ย้อนแสง ย้อนแสง เบิ่งบักยานนี่
ทางมันเป็นเด้อเทวดาเด้อ
พู้นน่ะ ดกแท้พู้นน่ะ ป๊าดจั่งซี้ พู้นน่ะ หลาย
น้อยมีค่าข้าน้อยเลยอยากขาย ข้าน้อยมีค่าข้าน้อยเลยอยากขายให้เด้อ
ตัดเอาซะยายตัวนี้ มันเสียบพุงเออ พู้นนะ มักยานมักยาน เออ มักยาน แต่ว่ามันแก่แล้ว กินบ่ได้แล้ว
เอ๊ะ
มาช้าไป
นี่ก็ผักกระเดาน้อย
นา นักพัฒนา
ความมันความพูดมันแทนนะ
<laughs> จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋
คือบ่ได้กิน ตอนหาคือบ่มีวะ
<laughs> เออ ตอนมันแก่ถึงจะเห็นใช่ไหม
ตอนมันแก่มันคือห้อยยุ่มยุ่ยำย่างอยู่ตอนอันทันมันคือบ่เห็นตอนเหี่ยวก็ทันแล้ว
เออยังมียำยาก
อืม
เพราะตอนเหี่ยวแล้ว
เออเหี่ยวปล่อยให้มันปลิวไปเดี๋ยวมันก็ไปลง ปล่อยให้มันปลิวไปตามทาง
มาพอหมักยานตอนแห้วบิน
<laughs>
แห้วก็ย่ำไม่ไหว
แห้วบิน
แห้วก็ย่ำไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันเหนียวเหลือเกิน
อือฮึ
ไม่ไหวแล้ว
อือฮึ
ใช่ตอนอ่อนก็ ไม่เจอ
ไม่เจอมาเจอตอน
เจอตอนที่มัน
<chuckles> มันแก่แล้ว
ผมแม่นฉันเจอเมื่อตอนฝันดิน
มันหยาบแล้ว
แห้วบิน
<chuckles>
แห้วย่ำไม่ไหว
อือฮึ
โอ้ยไปพอละลายแล้ว
ปะปะ
มือ
เมื่อตามมา
มากินได้บ่ ได้อยู่
มาตามมา
กินได้อยู่แก้ว
โอ้บ่ได้บ่ได้มันแค่ปั่นนะ
แก้วหมดแล้ว มัน ไม่ได้แก่ซื่อๆนะทั้งแก่ทั้งเหี่ยว
<laughs> มันเหี่ยวเหี่ยวหมดเลย
แก่ทั้งเหี่ยวเลย
โอ้ยข้าวข้าวงาม
เจอหน้าที่จังหวัด
เข้าให้นะมันแห้งโคตรแล้วนะ
ข้าวงามงาม
ถ่ายวิดีโอลง
เอา ก็นี่ไงค่ะอยู่นี่ไง
วิดีโอลงท้อง
<chuckles>
ขึ้นตะท้อง
อือฮึ
ขึ้นตะท้อง
อืม อือฮึ
พักเอกภาพ
พักโลดี
พักเอียงพักเอกภาพ
ฮะ มันปลูกยังว่ากับติดเนาะ
ก็แม่นว่าสิเอาอันนั้นมาปลูกให้มันคิดได้ยังไง
ปลูกเลยเด้ปลูกกับครบรถกับปลูก นี่เด้มากระทบรถกับปลูก
<laughs> มันปลูกยามนี้มันสิขึ้นติ
มันม
<chuckles>
ด
หมดฝนนะ
ชื้นแล้วมัน แห้งนะ
อ่ะ หมดฝนแล้ว
ตั้งเป็นผู้กิโล ตั้งเห็นผู้กิโลอะไร
เห็น
2 3 4 5แล้วก็ได้กิน ก็ได้แจว
หมดแห้งขุด
พูดขึ้นมามันก็คือสิยากมันกี่หลอกก็คือสิยากสิ เนาะ จิหล่อมันเท้า มันยาก จิหล่อเท้าจิหล่อ
นี่ได้หนึ่งเครื่องนี่งามค่ะนี่ อัดเครื่อง เอาคือบ่ถ่ายรูปนี้
คือบ่อัด ฮะ
ถ่ายรูป
นี่หลังหนังได้คือหนังเจ้าโพด
อืม
ไปเตาะงูเตาะยังหลักเข้ามานั่น
ป้าข้าวด้วยนี่ เดี๋ยว พี่น้องเอ๋ย <laughs> ดูป่าข้าว นี่ เบิ่งปู ป่าข้าวท่วมหัวเลย จักข้าวงามบ่งาม อืม อืม อ๋อ ดู ได้แหงนดูด้วยนี่ <laughs> เบิ่งดูข้าวงามงามท่วมหันหัว
ความ
ยกมือนุขึ้นยกมือขึ้นนุป้าจนสุด <laughs> โอ้ยข้าวงามข้าวงามยายหวาน
ข้าวงามบ่แม่นเฮาเสียได
เออ <laughs> โอเคป่ะ
ข้าวงาม